ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สองร้อยหกสิบเอ็ด ตอน สร้างหอระฆังตามที่หลวงปู่ต้องการ ผ่านเณรน้อย การสร้างหอระฆัง ซึ่งเป็นถาวรวัตถุเครื่องมือเครื่องใช้ ในการปราการพระศาสนานั้น เป็นยอดมหากุศลอย่างหนึ่ง ที่จะส่งผลให้บุคคลผู้ร่วมสร้าง มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนนับหน้าถือตา นำส่งทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า และชาติต่อๆไปด้วย จะเป็นผู้ที่มีความสุขในทุกกาลเวลา เป็นผู้ประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เจริญด้วยทรัพย์ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ให้เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย การที่มีระฆังเอาไว้ประจำที่วัดนั้น พระภิกษุสงฆ์จะใช้เป็นอนัสัญญาณในการทำวัด สวดมนต์เล่าเรียนพระธรรมบาลี ตลอดจนได้ใช้ในการประชุมเพื่อถกปัญหากรณีต่างๆ รวมถึงการแจ้งเตือนภัย ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ ผู้สร้างระฆัง จึงจะได้รับอานิสงส์อันเกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์อย่างใหญ่หลวง อานิสงส์ของการร่วมถวายหอระฆัง จะเป็นที่สรรเสริญของนรชน และบัณฑิตทั้งหลาย เป็นที่รักของนรชน และบัณฑิตทั้งหลาย ละความตระหนี่ ย่อมไม่หวาดหวั่นครั่นคร้ามเมื่อเข้าสู่สมาคม เป็นกำลังสำคัญในการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ส่วนผลในอนาคตนั้น ย่อมไม่อานิสงส์ในทิพยสมบัติ และเมื่อเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วไปบังเกิดณสถานที่ใดๆ จะเป็นผู้ที่มีความสุขสบาย มีผิวพรรณวรรณางดงาม บริบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ถึงพร้อมด้วยสติปัญญา และที่สำคัญ โบราณอาจารย์ยังกล่าวไว้ว่า จะมีเสียงดังก้องกังวานไพเราะ ประดุจนกการะเวก หูจะไม่หนวก จะได้ยินเสียงชัดเจน มีเสียงอันไพเราะ ไม่เตี้ย ไม่พิการ ผู้ใดที่มีหนี้กรรมอยู่ก็จะหมดไป เมื่อละจากภพนี้ไปแล้วจะมีวิมานหลายชั้น และส่งผลให้เกิดภพชาติใด จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทุกสารทิศ ไปไหนก็จะมีคนรู้จักเคารพนับถือ ไม่ว่าจะทำสิ่งใด ก็จะเจริญก้าวหน้า เป็นผู้ที่มีวาจาดังกังวาน และคำพูดศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่น่าเกรงขาม น่าเชื่อถือน่าเคารพ ยังส่งผลให้ติดต่อค้าขายเจรจา ที่มากด้วยความเชื่อถือ มีความจำเป็นเลิศ อายุยืนยาว เป็นการแก้กรรม ให้กับผู้ที่ทำงานที่ต้องใช้ชื่อเสียงหรือเสียงอย่างนักร้อง ผู้ที่มีความบกพร่องทั้งเสียง พวกเสียงแหบเสียงแห้งทั้งหลาย และคน ที่ต้องทำการค้าเจรจาต่อรอง
เจริญพรครับโยม
อ๋อนมัสการครับเนนเอ๊ะเนนนี่เราต้องใช้คำว่านมัสการไหม หรือว่าใช้ว่าสวัสดสวัสดีธรรมดา
ได้สองคำครับ
เหรออย่างนั้นเอานมัสการก็แล้วกันเนอะ
ครับผม
เออ เนนสบายดีนะครับ
สบายดีครับ
เนนนี่บวชมากี่พรรษาแล้วเนี่ย
ก็ บวชกี่พรรษาก็ ห้าหกพรรษาแล้วครับ
โอ้ห้าหกพรรษาแล้วเหรอ โอ้
ครับผม
บวชมานานแล้วนะเนี่ยเออแล้วเนนท่องได้ทุกบทเลยไหมเนี่ย
ครับ ไม่ครับ
ฮะทำไมไม่ไม่ได้ทั้งทุกบทล่ะเพราะอะไร
ก็เพราะว่าไม่ค่อยได้อ่านหนังสือครับ
เหรอแล้วมีหนังสือพวกมนต์พิธีอะไรมีไหม หนังสือ
มีครับ
อ๋อมีไม่ไม่ค่อยมีเวลาท่องหรือไง
ครับ
เนนเนนรักหลวงปู่สวงไหม
รักครับ
เหรอ เนนรักหลวงปู่สวงตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่า ตั้งแต่ หลวงปู่สวงมาช่วยแม่ชีครับ
เหรอ
ครับ
เออหลวงปู่สวงมาช่วยยังไงเนนเนนรู้ไหม
รู้ครับ
อืมอย่างเช่น
อย่างเช่นเพราะว่าตอนนั้น น้องน้องเนนตอนนั้นก็บวชเป็นชี อยู่ที่นี่
อ๋อ เนนมีน้อง มาบวชเป็นชีอยู่ที่นี่ อืม
ครับ
แล้วไงต่อ
ทีนี้ ทีนี้น้องน้องสาวของผมเนี่ย เขาก็ได้ตาทิพย์ ได้ตาทิพย์มาช่วยชี
เลอ ได้ตาทิพย์ยังไงนะ
ทีนี้
ได้ตาทิพย์ยังไงนะ
แบบว่า รู้ภายในครับ
รู้ มองเห็นรู้อะไรก่อนล่วงหน้าหรือไง
ครับผม เท่าที่ อ่าแม่ชีเล่าให้คุณอริชัยฟังเลยครับ
เออแล้วน้องสาวเจอหลวงปู่สวงในนิมิตหรือไง
ไม่ครับ ท่านก็มาบอกอย่างนี้แหละครับ
มาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
อืม แล้วหลวงปู่สวงมาบอกเณรบ้างไหม
ไม่ครับ
ไม่บอกเลยเหรอ
ครับตอนนั้นแม่ชีท่านไปบำเพ็ญอยู่ที่ อ่าภูเขาอีกฝั่งหนึ่งของวัด ไปกับน้อง
ครับ
ทีนี้ แม่ชีก็เอาหินลูกหนึ่งมาหินก้อนใหญ่เป็นโคตรเหล็กไหล
อ่า
เอามา พอกลับมาถึง หลวงปู่ชอนท่านก็เห็น
ครับ
เห็นเหล็กไหลก้อนนี้หลวงปู่ชอนท่านก็เลยบอกว่า ให้เอาแผ่นทองมาปิดตรงที่เลือดไหล
ตอนนั้นที่วัดมีแผ่นทองอยู่แล้วใช่ไหม
นี่ครับ
ปิดแล้วเป็นยังไง
พอแผ่นทองมาปิดแล้วปุ๊บสองสามวันผ่านมาก็เณรก็เริ่มรู้เริ่มเห็น
เออ
ทีนี้ ก็มีมีชายคนหนึ่ง มามาในความฝัน
อ๋อมาในความฝัน
มามาในความฝันก่อนว่าเอามาตามหาก้อนหิน
อืม
เณรก็เลยบอกว่าก้อนหินอะไรเณรไม่รู้จักครับ
อืม
เลยบอกว่าก้อนหินที่เห็นอยู่ตรงนั้นก้อนใหญ่ๆเนี่ย
อืมใหญ่ขนาดไหนใหญ่ประมาณขนาดไหนเณร
ใหญ่
เณรอุ้มได้ไหม
<laughs> ยกไม่ขึ้นครับคนเดียว
อ๋อเหรอ
ครับ
คนเดียวยกไม่ขึ้นเหรอแสดงว่าใหญ่สิ
ครับ
อืม
สองคนก็แทบจะไม่ขึ้น
เหรอ
ไม่ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ ประมาณบาทเบอร์สิบ
บาทพระนี่เหรอ
ใช่บาทเบอร์สิบครับ
บาทเบอร์สิบ อืมอ้าวแล้วคราวนี้แม่ชีเอามาได้ยังไงอ่ะถ้ามันหนัก
ไม่ไม่ชีนำมาโดยรถสลิง
อ๋อเอามาโดยรถซาเล้ง มาถึงปุ๊บ
ครับ
แล้วก็เอามาให้หลวงปู่ชอนเหรอ
เอามาตั้งไว้ก่อน
อืม
เอามาตั้งไว้เสร็จแล้วก็ มีเลือดไหล เลือดไหลออกจากก้อนหิน
อืม อืม
มีเลือดไหลออกจากก้อนหินปู่ก็บอกว่า ใครเป็นคนเอาก้อนหินก้อนนี้มา
อืม
แม่ชีก็เลยบอกว่าแม่ชีเป็นคนเอามาเอง
อืม
แต่ทีนี้ ปู่ท่านก็บอกว่าดีนะกูอยู่
อืม
ถ้ากูไม่อยู่อะไรมันจะเกิดขึ้น
อืม แล้วแม่ชีนึกยังไงล่ะแม่ชีถึงได้เอาหินก้อนนี้มา
แม่ชีคิดยังไง แม่ชีท่านเห็นก้อนหินเป็นเหล็กไหล
อ๋อเห็นว่าหินนี้เป็นเหล็กไหลก็เลยเอากลับมาแสดงว่าหินก้อนนี้เขาก็มีเจ้าของของเขาที่เขาตามมาทวงคืนใช่ไหม
ครับผมก้อนหินก้อนนี้ท่านท่านก็เป็นท่านพ่อขาว
อืม
ในปัจจุบัน เป็นอดีต พ่อแม่ชี
อืมไอ้เรื่องนี้เณรเณรเคยเล่าให้เฮียไพโรจน์ฟังไหม
เคยครับ
เพราะว่าเอ่อผมเองผมก็เคยได้ยินครับคล้ายคลับคลาที่เฮียไพโรจน์ได้บอกเอาไว้แบบนี้
ครับ
อืม แล้วเฮียไพโรจน์ยังบอกอีกว่าเณรเนี่ย เอ่อ รู้สึกว่าจะเหมือนกับ เอ่อ เป็น หลวงพ่อขาวใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
เป็นล่ามครับ
เป็นอะไรนะ
เป็นล่าม
เป็นล่าม
ครับเวลาท่านอยู่เนี่ยก็จะสื่อได้อะไรได้แค่นี้
เหรอ
ตอนท่านไม่อยู่ก็จะ มึนตึ๊บครับ
อืม แล้วตอนนี้เณรสื่อกับหลวงพ่อขาวได้ไหม
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้
เออ เพราะว่าบอกหลวง หลวง หลวงปู่ขาวหรือหลวงพ่อขาวบอกว่า เอ่อ ให้มาช่วยเณรหน่อย เพื่อที่เราจะ รวบรวมนะ ปัจจัย ในพวกแฟนคลับ เอฟ ซี ของช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ที่จะได้มาช่วยเณรสร้างหอระฆัง บอกหลวงพ่อขาว
ครับ
เอ่อ ให้มาช่วยกันหน่อย ได้ไหม
ครับผม ได้ครับ
บอกตอนนี้เลยได้ไหม
ท่านท่านก็ตอนนี้ ตอนนี้ท่านก็ คือว่าแม่ชีท่านบอก บอกแล้วครับท่านก็ไปช่วยหลายวันแล้ว
อืม ให้หลวงพ่อขาวนี่ผ่านมาทางเณรได้ไหม
หมายความว่าไงครับ
เอ่อ เหมือนกับว่าหลวงพ่อขาวเนี่ย ให้ ให้ผ่านมาทางเณร คือบอกผ่านเณรมาว่าต้องทำอย่างไรบ้าง หอระฆังถึงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
อ๋อ คือ บอกผ่านเณรว่าทำอะไรบ้าง
อืม
ก็คือท่านพ่อขาวนี่ ท่านพ่อขาวท่านจะให้ทำ วางศิลาฤกษ์เดือนเมษาทีนี้หลวงพ่อไทยเจ้าวาดวัดนี้ก็ท่านจะ วางศิลาฤกษ์ในวันที่หกมีนาคมครับ ก็พูดก็พูดนะครับ
ครับครับ
คนละความคิดกัน
คนละความคิดกัน คือละอ้าวอย่างนี้เราหาข้อสรุปว่ายังไงนะจะวันที่หกหรือวันที่สิบสาม หกมีนาหรือว่าสิบสามเมษา
ก็อันนี้ก็ ท่านพ่อขาวท่านก็จะยกโอกาสให้เจ้าวาดก่อน
เป็นวันที่หกมีนาก่อน
ครับผม
ที่จะวางศิลาฤกษ์
ครับ
ในการที่จะสร้างหอระฆัง
ครับ
หลวงพ่อรู้ได้ยังไง หรือว่าหลวงพ่อท่านเป็นคนริเริ่มก่อนที่จะสร้างหอระฆัง หรือว่าเณรบอก หรือแม่ชีบอก
ก็คือว่า หอระฆังนี้ แม่ชีท่านเป็นคนบอก
แล้วหลวงพ่อ หลวง หลวงพ่อนะ ชื่ออะไร หลวงพ่ออะไรนะ ที่จะวางวันที่หกมีนา หลวงพ่ออะไรนะ
อ่าหลวงพ่อไทยครับ
อ๋อ หลวงพ่อไทย อืม
คือเจ้าวาด
อ๋อ เออ เณรไปบอกหลวงพ่อไทยหรือไง หรือว่าแม่ชีไปบอกหลวงพ่อไทยว่าจะสร้างหอระฆัง ท่านก็เลยวางฤกษ์เอาไว้ว่าวันที่หกมีนาก็จะวางศิลาฤกษ์
หลวงพ่อไทยกับโยมที่มาบำเพ็ญท่านไปปรึกษากัน
แล้วทีนี้ถ้าหากว่าจะมีการวางศิลาฤกษ์ แล้วทีนี้เณรคิดว่ายังไง ในการสร้างหอระฆัง เราจะระดมเงิน ระดมปัจจัยมาจากไหนในการสร้าง
จะระดมเงินระดมปัจจัยมาจากไหนในการสร้าง
ใช่ หลวงพ่อขาวบอกว่ายังไงบ้าง
ท่านพ่อขาวบอกว่า จะมาจากโยมคุณอริชัยส่วนหนึ่ง
เอาเอาเอาอย่างนั้นเลยเหรอเณร <laughs> ฮะ
ใช่ครับ
อืม ตอนนี้โยมอริชัยก็กำลังช่วยอาจารย์สิงห์อยู่
ครับผม
เพื่อจะหาสมาชิกช่วยกันเพื่อซื้อที่ดินถวายหลวงปู่สวงที่บางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ โยมอริชัยก็ช่วยอาจารย์สิงห์ประมาณเก้าวันหรือสิบวันได้มาแสนกว่าบาทแล้ว
ครับ ครับผม
อืม แล้วตอนนี้ถ้ามาช่วยเณรอีกคนหนึ่ง สมาชิกเขาจะมีเงินมาช่วยกันเหรอ
มีครับ
มีเหรอ <laughs> อ้าวถ้าหากว่ามีเงินมาช่วยเนี่ยมันก็จะต้องมี มีล่งมีเลขให้ญาติโยมเขาสักหน่อยหนึ่งได้ไหมล่ะ
เรื่องเลขนี่อย่าพูดกันนี่ <laughs> เรื่องเลข
<laughs> อ้าวถ้าถ้าไม่
เพราะเพราะว่านี้ไม่ถนัดตรงนี้ครับ นี้ไม่ถนัดเรื่องนี้
เออ อ่ะต้องบอกหลวงพ่อขาวสิให้ผ่านเณรมาไง
หลวงพ่อขาวท่านก็ไปคุยเรื่องเลขไม่เป็นเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้เราจะไปหาเงินได้ยังไงอ่ะชาวบ้านเขาไม่มีรายได้จากไหนอ่ะมันก็มีทางเดียวคือว่าเออให้เลขเขาสักหน่อยนึงอืม
มีทางเดียวอยู่แล้วครับ
คืออะไรอ่ะ
คือไปจากช่องคาถาทะลุเลขของหลวงพ่อสายยน
<laughs> อ่าเอาหลวงหลวงพ่อสายยนต์อ่ะอ่าทีนี้ถ้าหากว่าให้พระอาจารย์ยนต์ช่วยทางด้านนี้ ถ้าหากว่า เอ่อ คนที่รู้ แล้วก็ได้จากส่วนนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โยม ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะ นำปัจจัย มาช่วยแม่ชีมาช่วยเณร ช่วยปู่ชร ช่วย หลวงพ่อไทยสร้างหอระฆังให้สำเร็จ ความหวังของเณรที่อยากจะมีระฆัง คนที่สร้างระฆังนี่
ครับ
ถ้ามีส่วนร่วมสร้าง ก็จะเป็นคนที่โด่งดังมีชื่อเสียง
ครับ
นะ เพราะงั้น แล้วก็ลองดูว่าเราจะได้ปัจจัยมามากน้อยแค่ไหน ในการสร้างหอระฆัง
ครับผม ผมว่าสำเร็จ
เอออืมแล้วเณรจะออกทุนเท่าไหร่เออเปิดตัดตัดริบบิ้นเณรจะให้เท่าไหร่
<laughs>
<laughs> ฮะอืม
จากริบบิ้นของเณรใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวหลวงปู่สวงกับท่านพ่อหาเดี๋ยวจะไปหามาให้ บินหนึ่ง
นะ
แต่ไม่รู้เท่าไหร่
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนโผล่มาหนึ่งหนึ่งนะ หืม
อะไรหนึ่งหนึ่งค่ะ
เมื่อกี้เห็นบอกหนึ่งหนึ่งอะไร
อะไรหนึ่งหนึ่งผมยังไม่เข้าใจครับ
เออเมื่อกี้บอกว่าหลวงพ่อขาวกับหลวงปู่สวงหนึ่งหนึ่งอะไรจะมาช่วย
อ๋อบินหนึ่ง
ฮะ
บินหนึ่ง
ช่วยหมื่นหนึ่งเหรอ
สลีปหนึ่งสลีปหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่าสลีปหนึ่งนี่
ฮะครับ
สลีปหนึ่งนี่ต้องพ่อจะหามาให้กับหลวงปู่สวงหามาให้หลักหมื่น
เป็นหลักหมื่น หลวงพ่อขาวกับหลวงปู่สวงจะหามาให้เป็นหลักหมื่น
ใช่แต่ไม่รู้หมื่นเท่าไหร่
ก็ต้องเป็นเอ่อห้าสิบหมื่นนะเพราะว่ามันห้าแสนไง
โอ้โห
<laughs> ถ้าหาหาต่ำกว่าห้าสิบหมื่นก็ไม่ถึงห้าแสนก็ยังไม่เสร็จ
สำหรับในคลิปนี้ คลิปช่างต้องตำนานไปกาลีชัยเนนขอจะขอบอกบุญ สร้างหอระฆังในวัดป่าพนมชัย
เนื่องด้วยในตอนนี้ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ได้ทำการจัดสร้างล็อกเก็ต รูปหลวงปู่สวงในสามอิริยาบถ เพื่อที่จะหาทุนสร้างหอระฆังให้เป็นไปตามความหวังของเณรน้อย ถวายให้กับวัดป่าพนมชัย ให้กับหลวงปู่ชร และแม่ชีนาง และยังร่วมกันซื้อที่ดินเพื่อถวายหลวงปู่สวงให้กับที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงครองบ้านระกาศ กับท่านพระอาจารย์สิงห์ฐานิสโร ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เค วราพันธ์ สำหรับตัวสะกด K จุด V A R A P H A N และสำหรับท่านที่โอนปัจจัยแล้ว รบกวนท่านส่งหลักฐานไปที่ไลน์ด้วยนะครับ เนื่องด้วยตอนนี้มีท่านที่โอนปัจจัยมาร่วมบุญ แล้วไม่ส่งหลักฐานมาให้ ทางช่องจึงไม่สามารถทราบได้ว่าเป็นท่านใด ที่ส่งปัจจัยมาร่วมบุญ และจะเป็นการยากในการจัดส่งของที่ระลึกอีกด้วยนะครับ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌันตุ สาเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิติโยวิวัชชันตุสัพ
พโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีพายุโกภวะ
อภิวา
ทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ธรรมา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารัง